จากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่อง sample space กับการทดลองสุ่มไปแล้วเนาะ ทีนี้ครูทบทวนก่อนนะคะสองคำที่นักเรียนต้องรู้จักนะคะ คือคำว่า sample space แล้วก็คำว่าการทดลองสุ่ม sample space แทนด้วยตัว S นะคะ การทดลองสุ่มนักเรียน การทดลองสุ่มเนี่ยคืออะไร การทดลองสุ่มเนี่ยก็คือการกระทำซึ่งรู้ว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง แต่ไม่สามารถบอกได้แน่นอนว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น การทดลองสุ่มอะค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ในการพนัน ต่อมาปริภูมิตัวอย่างหรือว่า sample space นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ S ใหญ่นะคะแทนด้วย แต่พอมาวันนี้ค่ะ sample space หรือปริภูมิตัวอย่างนะ แทนด้วยตัว S ใหญ่นะคะ ครั้งที่แล้วโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา sample space นะคะ sample space จะต้องอยู่ในรูปของเซต เพราะ sample space คือเซตของผลลัพธ์นะคะ แต่วันนี้ที่เราจะเรียนค่ะ ก็คือเรื่องต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของ NS ถามว่า NS คืออะไร ครั้งที่แล้วครูได้พูดไปบ้างแล้ว เขียนไปบ้างแล้วนะคะ NS คือจำนวน ดังนั้น S กับ NS ต่างกันนะคะ S คือเซตใช่ไหมคะ แต่ NS คืออะไรคะ NS คือจำนวน NS ต้องตอบเป็นตัวเลขนะคะทีนี้มาดูหน้าอะไรเนี่ย หน้า 6 นะ ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะอย่างการเรียนเนี่ยเนาะ นักเรียนครูโลชีตให้เพื่อนักเรียนจะได้จดน้อยลงนะคะ เนื้อหา sample space การทดลองสุ่มมีให้ในชีตอยู่แล้ว เปิดชีตดูนะ ทีนี้ดูหน้า 6 นะคะ โจทย์ให้หา NS เนาะ ดังนั้นครูบางข้อนะคะ ครูอาจจะไม่ได้หาเซตนะ บางข้อครูอาจจะตอบเป็นจำนวนเลยนะคะ เป้าหมายของข้อนี้คือจะต้องออกมาเป็นจำนวนนะ หรือว่ามันออกมาเป็นตัวเลขอะเนาะ ทีนี้มาดูนะคะ สุ่มหยิบฉลาก 50 ใบเนาะ ที่เขียนหมายเลข 1 ถึง 50 นะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือใบแรก ใบที่ 1 ก็คือ 1 ใบที่ 2 ก็คือ 2 ใบที่ 3 ก็เป็น 3 4 5 6 มีทั้งหมดกี่ใบนะคะ 50 ใบ ดังนั้นมันก็จะเกิดผลลัพธ์เนี่ย ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือ NS ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 50 เลย อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ต่อมาพอข้อ 2 เนี่ย ก็เริ่มคิดเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าหยิบลูกปิงปองเนาะ จากลูกปิงปอง สีแดง 3 ลูก สีเขียว 4 ลูก แล้วก็สีเหลือง 5 ลูก เพิ่มไปนิดนึงค่ะตรงนี้ สนใจ ลูกปิงปอง แต่ละลูกคำว่าสนใจลูกปิงปองแต่ละลูกหมายความว่ายังไงครั้งที่แล้วครูบอกว่า ถ้าสนใจสีนะถ้าสนใจสีเนี่ยมันจะได้ออกมาแค่สีขาวแดง ใช่ไหมคะแดงขาวขาวแดงแดงแดงขาวขาวอะไรว่าไป แต่ถ้าเกิดสนใจลูกบอลนักเรียนลูกบอลแต่ละลูกจะต่างกันดังนั้นอันเนี้ยครูสนใจอะไรนะลูกบอลแต่ละลูกนะคะดังนั้นลูกบอลแต่ละลูกต่างกัน ก็เอาแต่ละลูกเนี่ยแต่มันหยิบทีละลูกนี่ใช่ไหมก็เอาแต่ละลูกเนี่ยมาบวกกันเลย NS แต่ข้อเนี้ยข้อที่ทำไปครั้งที่แล้วมัน2ลูกนะก็เลย ต้องเขียนเยอะนิดนึงแต่ข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยลูกแรกก็หยิบได้แดง1ใช่ไหมสีแดงมันก็จะมีแดงอะไรบ้างล่ะแดง1แดง2แดง3อันนี้ก็จะมีเขียว1เขียว2เขียว3เขียว4อันนี้ก็จะมี เหลือง1เหลือง2เหลือง3เหลือง4แล้วก็เหลือง5ดังนั้นโอกาสเกิดก็นับทุกอันรวมกันนะคะ ดังนั้น NS ก็จะเท่ากับ3บวกกับเท่าไหร่4แล้วก็บวกกับ5 3บวก4บวก5ได้เท่ากับ12โอเค อันนี้นะยังไม่ยากเท่าไหร่แต่พอมาเป็นข้อ3เดี๋ยวครูจะค่อยๆทบทวนเรื่องของหลักการนับที่เรียนไปเทอมที่แล้วด้วยนะคะสิ่งที่เรียนไปเทอมที่แล้วนำมาใช้ต่อนะ โยนเหรียญ1เหรียญแล้วก็ทอยลูกเต๋า1ลูก คล้ายๆว่า ทำไปแล้วหรือเปล่า โยนเหรียญ1เหรียญทอยลูกเต๋า1ลูกนะคะทำไปแล้วเนาะ อยู่ในข้ออะไรเนี่ย ข้อ7นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวข้อนี้ครูจะให้ไปเป็น ท้ายคลิปนะคะหรือว่าท้ายการสอนเนาะต่อมาข้อ4นะคะ โยนเหรียญ4เหรียญ1ครั้ง ครั้งนี้ครูจะไม่ได้เขียนแผนภาพต้นไม้นะคะ แต่ ครูจะหาจากหลักการนับ เบื้องต้นที่เราเคยเรียนเหรียญมีกี่หน้าคะ2หน้าคือหัวกับ ก้อยตัว H คือ หัวตัว T คือ ก้อยโอเค หัวดังนั้น เหรียญมีกี่เหรียญนะ4เหรียญครูก็สร้างสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่อันดี4อันอันนี้ก็เป็นเหรียญที่1เหรียญที่3และเหรียญที่4ออกได้2หน้าเนาะดังนั้นก็เป็น2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ2ก็จะเท่ากับ2ยกกำลังอะไรคะเนี่ย2ยกกำลัง4เพราะ2คูณกัน4ตัวได้เท่ากับ16โอเค ต่อมาข้อ5บ้าง ข้อ 5 บอกว่าโยนลูกเต๋า1ลูกแต่5ครั้งก็ทำคล้ายๆกัน แต่ลูกเต๋ามี6หน้า เมื่อกี้นี้ตอบได้2คำตอบใช่ไหม แต่อันนี้ตอบได้6ใช่ไหมก็คือแต้ม1 2 3 4แล้วก็5เนาะ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเกิดครูจะสร้างสี่เหลี่ยมก็คือครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4และครั้งที่เท่าไหร่คะ5นั่นเอง ข้อ5ต่างจากข้อ4ตรงที่ว่าข้อ4เป็นเหรียญ เหรียญมีกี่หน้าคะ2หน้า แต่ลูกเต๋ามี6หน้า ดังนั้นแต่ละช่องก็จะเป็น6คูณ6คูณ6คูณ6เท่ากับ6ยกกำลังอะไรคะเนี่ย1 2 3 4แล้วก็5 6ยกกำลัง5ลองคิดสิว่า6ยกกำลัง5ได้เท่าไหร่ ก็คือ6คูณกัน5ครั้งนะคะ6ยกกำลัง5ไม่ได้เท่ากับ30นะคะ เอา6ค่อยๆคูณไปทีละตัวนะ6คูณกัน5ครั้งจะได้เท่ากับ 7,776 นะคะ ต่อมา ข้อ 6 ถามเพื่อนนักเรียน3คน ถามว่ามีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้หรือไม่ คำตอบที่ได้คือคำว่ามีกับไม่มีนะ ดังนั้นมีคำตอบกี่อย่างคะ กี่อย่างเอ่ย 2อย่าง ถามคนกี่คน ถามคนกี่คนดูสิ 3คนก็สร้างสี่เหลี่ยมกี่อัน 3อัน คนแรกตอบได้กี่แบบเนี่ย รู้ได้ไงว่าตอบได้กี่แบบขึ้นไปดูสิ มีกับไม่มีใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหม ดังนั้นคนแรกก็จะตอบได้2แบบ คนที่2 2แบบ คนที่3ก็2แบบเท่ากับ2ยกกำลัง3คือ2คูณกัน3ตัว2ยกกำลัง3ไม่ได้เท่ากับ6นะ2ยกกำลัง3เกิดจาก2คูณ2ได้4 4คูณ2เป็น8นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน2ยกกำลัง4 2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16นะ โอเค ต่อมา ข้อ7บ้าง ข้อ7บอกว่าคล้ายๆกับข้อ6นะคะ แต่ว่ามีเพื่อนทั้งหมดกี่คนเนี่ย มีเพื่อน6คน ดังนั้นครูก็จะต้องสร้างสี่เหลี่ยมกี่อัน 1 2 3 4 5 แล้วก็6ใช่ไหมคะ แต่ละคนตอบก็คือไปกับอะไร ไปกับไม่ไปนะ ดังนั้นตอบได้กี่แบบ 2 แบบเหมือนกันนะคะ ดังนั้น 2 แบบเหมือนกันก็จะได้ 2 อันนี้คนที่ 2 ก็ 2 ใช่ไหม เท่ากับ 2 คูณกันกี่ตัวเนี่ยนับสิ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวก็คือ 2 ยกกำลังอะไร 2 ยกกำลัง 6 เท่ากับเท่าไหร่ไปคิดเอาเอง อันนี้อีก 1 ข้อนะ ท้ายคลิปนะคะ ต่อมา ข้อ 8 ข้อ 8 บอกว่าให้เลือกตัวอักษรนะคะ A B C D E ขึ้นไปดูซิเหมือนว่าทำไปแล้ว นี่ A B C D E นะคะ ทีนี้ อันนี้ครูไม่ได้เน้นมากนะคะ ก็คือค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ครูจะเน้น การคิดโดยใช้หลักการนับนะคะ อันนี้ก็คือ A B เวลาไล่ก็ A B A C A D แล้วก็ A E หมด A แล้วใช่ไหม มาไล่ B ต่อ B C B D แล้วก็ B E แล้วก็มาเป็น C D C E ใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอะไร D E ได้ทั้งหมด 10 วิธี แต่ถ้าเกิดเราจะใช้หลักการนับนักเรียนใช้ CNR CNR จะเท่ากับ N มีตัว 1 2 3 4 5 C 5 อะไรเนี่ย C 5 2 หรือจะเท่ากับ 5 2 แบบนี้ก็ได้นะคะ ครั้งที่แล้วครูเคยสอนสูตรลัดไปก็คือ 5 2 เนี่ย ข้างล่างเป็น 2 ใช่ไหม 5 คูณ 4 แสดงว่าข้างบนจะเหลือ 2 ตัว แต่ถ้าเกิดเป็น 5 3 จะกลายไปเป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 ข้างบนจะเหลือ 3 ตัว แต่ถ้าเกิดเป็น 4 5 4 ข้างบนก็จะเหลือกี่ตัว 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 หรือ 4 ตัว 1 2 3 4 แบบนี้เป็นต้นนะคะ เอาใหม่ ถ้าเกิดเป็น C 7 3 ก็จะเหลือข้างบนกี่ตัว 3 ตัว 1 7 คูณ 6 คูณ 5 ค่อยๆถอยลงไปนะ หรือจะใช้สูตรแบบเต็มๆก็ได้ ลองขึ้นไปดูครั้งที่แล้วนะคะ ครูสอนสูตรแบบเต็มๆไว้ให้แล้วในหน้าที่ 6 นะคะ ก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact นะคะ แต่ถ้าใช้สูตรลัดก็ตามที่ครูบอกเลย แล้วก็ข้างบนเหลือตามตัวนี้นะ แล้วก็หารด้วยตัวข้างล่าง fact ก็คือกี่ fact 2 fact 5 คูณ 4 2 fact เท่ากับ 2 ตัดกันนะ เหลือเท่ากับ 10 เท่ากันนะคะ ต่อมาข้อ 9 หยิบลูกปิงปอง 2 ลูก จากลูกปิงปองสีแดง 3 ลูก แล้วก็สีเขียว 2 ลูก เติมลงไปนิดนึงเพื่อความชัดเจนนะคะ ตรงนี้สนใจลูกปิงปองแต่ละลูกนะคะ ขึ้นไปดูครั้งที่แล้วทำไปแล้วเนาะสนใจลูกปิงปองแต่ละลูกคำว่าสนใจลูกปิงปองแต่ละลูกนะคะนักเรียน ที่หยิบได้ขึ้นมานะอันนี้ตอบเท่ากับ10นะคะตอบคำตอบเดียวกันนี้เลยนะ ดังนั้นข้อนี้เช่นเดียวกันนะคะเป็นท้ายคลิปท้ายการสอนไป ต่อมา ข้อ10นะคะ จะใช้สูตร C เหมือนเดิมการเลือกนะจะใช้สูตร 4 นะคะจำไว้มาดูข้อ10นะคะ เลือกวัน2วันจากวัน7วันใน1สัปดาห์7วันก็มีวันอะไรบ้างล่ะ จันทร์ อังคารและอะไรอีก พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์7วันนะคะ ดังนั้นนักเรียนมันก็คือ C 7อะไร7 2 7เลือก2ก็7 2แบบนี้ก็ได้เนาะ7คูณอะไร6ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ2แฟก7คูณ6ส่วน2 2แฟกเท่ากับ2นะ ตัดกัน2 3 6 7 3 21ดังนั้น NS ในข้อนี้ตอบ21นะคะ21นะไม่ใช่แฟก ต่อมา ข้อนี้บ้างข้อ11ใช้สูตร C เหมือนกัน แต่ว่ามันเลือกผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมแต่เวลาเขาเลือกเขาไม่ได้เลือกเพศค่ะดังนั้นเอา3มาบวก5ก่อนเท่ากับ8ข้อนี้เดี๋ยวให้เป็นท้ายคลิปเหมือนกันนะคะ ก็คือ C 8 2ถามว่า2มาจากไหนมาจากเลือก2คนแต่ถ้าเกิดเลือก3คนจะกลายเป็น8อะไรคะ8 3นะ C 8 2เท่ากับเท่าไหร่หาคำตอบมาให้หน่อยนะคะ ต่อมาให้ทำกี่ข้อแล้วเนี่ย1 2 3 4 4ข้อแล้ว ข้อนี้ ข้อ12ทีนี้ข้อ12เขาบอกว่าหยิบลูกบอล2ลูกพร้อมกันนะเรียนคำว่าพร้อมกันแสดงว่าแดงขาวขาวแดงเหมือนกันดังนั้นครูแทนสีแดงด้วย R แทนสีเขียวด้วย G แทนสีเหลืองด้วย Y แทนสีม่วงด้วย B และแทนสีส้มด้วย P purple นะคะมาเริ่มเขียนกันก่อน ถ้านึกไม่ออกนะเริ่มจาก S กับ NS ต่างกัน S ต้องเป็นเซตนะเริ่มจากนี้ RG RG R อะไรอีก RY อะไรนะ RB RP ใช่ไหมหมดแล้วมา อะไรอีก ก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะคะจนครบเนาะครูเคยไล่ให้ดูไปแล้วนะ ใน AB เมื่อกี้นี้ใช่หรือไม่ชึบ นะคะ ข้อนี้ ทำเองเหมือนกัน ต่อมา ข้อ 13 เดี๋ยวครูสอนข้อ 14 เป็นข้อสุดท้ายนะ ข้อ 13 หยิบลูกบอล2ลูก มีสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีม่วง หยิบทีละลูก ไฮไลท์ตรงนี้นิดนึงค่ะ หยิบทีละลูกแล้วทำไมด้วย ใส่คืน แสดงว่านักเรียน มีโหล วาดรูปไปดู ตอนแรกโหลมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม ครั้งแรกครูหยิบสีฟ้าออกไป ขอเปลี่ยนใหม่ ครั้งแรกครูหยิบสีชมพูออกไป แต่ก่อนที่จะหยิบครั้งที่สองนะเรียน ครูก็ต้องจดไว้ก่อน ครั้งแรกได้สีชมพู ครั้งที่สอง ครูใส่สีชมพูคืนเข้าไป ครูถามว่าครั้งที่สองครูมีสิทธิ์ได้สีชมพูอีกไหม มีสิทธิ์นะคะ ดังนั้นแสดงว่า เวลาหยิบนะเรียน ถ้าเกิดเป็นกรณีแบบเนี้ย ครั้งที่1กับครั้งที่2จำนวนลูกเนี่ยที่เริ่มต้นจะต้องเท่ากันเนาะ ดังนั้น NS ครั้งแรกก็จะหยิบได้กี่ลูกเนี่ย 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ลูก ครั้งที่2ลูกบอลลดลงไหม ถามว่าทำไมไม่ลดลงล่ะ เพราะว่าหยิบแล้วทำไมใส่คืน แต่ถ้าเกิดหยิบแล้วไม่ใส่คืนตรงนี้ต้องเหลือเท่าไหร่ เหลือ4นะ 5 5 25 ข้อ 14 ข้อสุดท้ายอ่ะ แต่ว่ามีโบนัสมาให้ด้วยนะคะ ข้อ 14 อันนี้จดเอง2ข้อนะคะ อ่านจดข้อ 14 นะ หยิบลูกแก้ว2ลูก จากลูกแก้วสีแดง เขียว ฟ้า เหลือง แล้วก็ม่วง โดยหยิบทีละลูกแล้ว ไม่ใส่คืนก่อนที่จะหยิบลูกที่2อันนี้ก็ตอบไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เลย ถ้าไม่ใส่คืน ครั้งแรกหยิบได้5แต่ครั้งที่2เหลือ4ใช่ไหม ต่างกันนะ อันนี้เป็น5เพราะว่าทำไมใส่คืน อันนี้เป็น4เพราะว่า ไม่ใส่คืนมันก็จะหายไปจากลูกที่หยิบนะคะ ต่อมา ถ้าหยิบ3ลูกล่ะ หยิบแล้วทำไมนะ ไม่ใส่คืนก่อนที่จะหยิบลูกต่อไป หยิบ3ลูกใช่ไหม ก็เป็น5คูณละ4คูณ3หยิบแล้วทำไมนะ ไม่ใส่คืนเนาะ แต่ข้อนี้ หยิบแล้วทำไม หยิบแล้วใส่คืน คำว่าหยิบแล้วใส่คืนแต่ละครั้งก็จะมีกี่ลูกเต็ม 5 ลูกเต็มนะคะ เท่ากับ5กำลังอะไรเนี่ย 3 นะ เวลาคูณ พยายามคูณเลขที่มันลงด้วย0มันจะคิดง่าย 5คูณ4ได้20แบบนี้ 20 20คูณ3เป็น60 โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวข้อถัดๆไป เดี๋ยวมาทำพร้อมกันในครั้งต่อไปนะ ครั้งนี้ 14 ข้อนะคะ ดังนั้นเวลาดูค่อยๆอ่านโจทย์ ใส่คืนหรือว่าไม่ใส่คืนนะคะ หรือว่าจะเป็นอะไร ถ้าหยิบพร้อมกัน RG GR เหมือนกันนะจ๊ะ การใช้สูตร C สอนทั้งสูตรลัดและสูตรเต็มไปแล้ว กลับไปดูนะคะ โอเค วันนี้ครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ